รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ คุณพ่อกับทีมงานก็ยังอยู่ที่ภาคกลางของประเทศอินเดีย เพื่อไปถ่ายทำรายการสารคดีเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติ สี่ แห่ง และถ่ายทำเสร็จไปแล้ว หนึ่ง แห่งนะคะ ก็คืออุทยานแห่งชาติเคียวลาเดียว ซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วย ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐราชสถาน หลังจากนั้นก็ได้เดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติแห่งที่สอง คืออุทยานแห่งชาติซัตปุระ ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐมัธยประเทศ คุณพ่อช่วยสรุปสิคะว่าระหว่างทางจากเคียวลาเดียวไปยังซัตปุระได้แวะชมสถานที่สำคัญอะไรบ้างคะ
พ่อได้เริ่มเล่าไปในตอนที่แล้วนะ ว่าหลังจากคีราเดียวเนี่ย พ่อกับทีมงานก็ได้เดินทางโดยรถไฟไปยังเมืองโบปาลซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐมัธยประเทศ ก็ไปพักที่นั่นหนึ่งคืน รุ่งขึ้นก็เดินทางโดยรถยนต์ต่อไปยังอุทยานแห่งชาติเซตปุระ และวันนั้นเนี่ย พ่อกับทีมงานก็ได้มีโอกาส ได้แวะชมมรดกโลกทางวัฒนธรรมเนี่ยถึงสองแห่ง แห่งแรกก็คือ กลุ่มพุทธสถานสารจี ซึ่งได้เล่าให้ฟังไปในตอนที่แล้วไปแล้ว หลังจากสารจีเราก็เดินทางต่อไปยังซัตปุระ และในตอนบ่ายเนี่ย ก็ได้มีโอกาสแวะไปชมแหล่งภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกา ซึ่งอยู่ห่างจากสารจีเพียง สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น
สรุปว่าตั้งแต่เดินทางถึงภาคกลางของประเทศอินเดียเนี่ยคุณพ่อกับทีมงานได้ถ่ายทำรายการมรดกโลกเนี่ยถึงสามแห่งด้วยกัน ก็คือแห่งแรกก็คืออุทยานแห่งชาติเคียวลาเดียว ซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ และมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกสองแห่งก็คือกลุ่มพุทธสถานสารจี และแหล่งภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกา
จริงๆแล้วนะทั้งพุทธสถานสารจีและแหล่งภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกาเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ในแผนการถ่ายทำเดิมนะ แต่เมื่อเราเดินทางมาถึงอินเดียเนี่ย ก็ได้ทราบจากบริษัททัวร์ซึ่งบริการเราในครั้งนี้เนี่ยบอกว่าระหว่างทางไปซัตปุระเนี่ยเราจะผ่านมรดกโลกทางวัฒนธรรมสองแห่งคือสารจีกับบิมเบตกาเนี่ยจะแวะชมไหม
คุณพ่อก็เลยแวะเพราะสนใจเรื่องมรดกโลกอยู่แล้ว แล้วก็รายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเราเนี่ยก็เริ่มต้นจากรายการที่เกี่ยวกับมรดกโลกทางวัฒนธรรมแล้วก็ทางธรรมชาติอีกด้วย แป้ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เดินทางไปถ่ายทำรายการกับคุณพ่อมาแล้วหลายแห่ง
ผมจะนำท่านผู้ชมไปชมแหล่งภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกา ซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง สามหมื่น ปีติดตามชมได้ครับหลังจากชมมรดกโลกกลุ่มพุทธสถานสารจีแล้ว ผมกับทีมงานก็เดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติซัตปุระ โดยได้แวะชมแหล่งภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกา ซึ่งองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในปีคริสตศักราช สองพันสาม หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บนถนนไปบิมเบตกา ถึงแหล่งภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกา ทางเข้าไปดูจิตรกรรมผนังหิน ภาพเขียนสีโบราณบิมเบตกาบางภาพ มีอายุเก่าแก่ถึง สามหมื่น ปี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคหินของอินเดีย แต่บริเวณนี้มีอายุเป็นล้านๆปี เมื่อนับรวมเวลาที่จมอยู่ใต้ทะเลด้วย น้ำทะเลได้กัดเซาะภูเขาหิน จนเป็นถ้ำเป็นหลืบ และชะง่อนผาในปัจจุบัน ปกคลุมด้วยป่าทึบ ซึ่งปกป้องภาพเขียนสีเหล่านี้มิให้เสียหายหรือถูกฝน แดด และความชื้นทำลายไปมากกว่านี้ ภาพเขียนสีปรากฏอยู่บนผนังตามหลืบและชะง่อนผา หลบแสงแดดและลม ทำให้คงทนจนถึงทุกวันนี้ดังที่เห็นในภาพ แต่ก็มีหินบางกลุ่มที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ซึ่งมองดูคล้ายกับสัตว์บางชนิด เช่นเต่าเป็นต้น ภาพเขียนสีเหล่านั้น ได้แสดงออกถึงวิถีชีวิตของคนโบราณ การล่าสัตว์ การฟ้อนรำ การใช้ช้างและม้าเป็นพาหนะ สงครามระหว่างมนุษย์ การต่อสู้ระหว่างสัตว์ป่า การแต่งกายในยุคต่างๆ และสัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ได้แก่เสือ กระทิง แรด ช้าง หมูป่า ลิง กวาง และนกยูงเป็นต้น ได้มีการนับว่ามีภาพการล่าสัตว์ ยี่สิบ ภาพ ประกอบด้วยนายพราน สองร้อยแปดสิบ